นะครับในอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับทวิตเที่ยวมาพบสุขครับ ในวันนี้นะครับก็จะมารณรงค์ในเรื่องของการลดการเผานะครับ เพื่อเป็นการลดหมอกควัน แล้วก็ลดค่า PM 2.5 นะครับก็ได้รับนโยบายมาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับร้อยโททศพลชัยโกมินนะครับ ก็มีข้อสั่งการให้ทุกอำเภอในเขตจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ได้ร่วมรณรงค์แล้วก็สร้างความรับรู้สร้างความเข้าใจ สร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับ ก็ด้วยพื้นที่ของอำเภอพนมทวนเองเนี่ยเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำนานะครับ การทำไร่อ้อยนะครับ ในวันนี้นะครับทางส่วนราชการทุกส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางปกครองอำเภอนะครับ ทางท่านปลัดอำเภอทางปลัดอาวุโสนะครับ รวมถึงทางพัฒนาชุมชนนะครับ ทางท้องถิ่นอำเภอนะครับ ทางท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ได้มาร่วมกันรณรงค์ในเรื่องของการงดการเผาตอสั่งข้าว แล้วก็งดการเผา ใบอ้อยนะครับ ซึ่งทาง โรงงานน้ำตาลเองก็ได้การันตีว่าหากไม่มีการเผาอ้อยนะครับ ก็จะให้ราคาที่สูงกว่าปกตินะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจากเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอพนมทวนเป็นอย่างดีนะครับ ในวันนี้นะครับเราได้มาพร้อมใจกันนะครับ ที่จะมาเชิญชวนแล้วก็รณรงค์ในเรื่องของการ งดเผาตอซังนะครับ โดยการใช้วิธีรถไถนะครับ ไถตอซังเนี่ยให้กลบลงไปแล้วก็เอาน้ำเข้านะครับ เพื่อเป็นการสร้างความชุ่มชื้นสร้างปุ๋ยนะครับ ให้กับพื้นดินนะครับ เพื่อเป็นอาหารของต้นข้าวในโอกาสต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ